นะ สวัสดีครับ นัท KYY Performance หรือว่ากิมยานยนต์ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูการติดแก๊สของ Honda CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เป็นเครื่อง iVTEC แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราติดตั้งชุดอะไรนะครับ แล้วติดตั้งถังแบบไหนอ่านะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับ เราติดตั้ง โดยรอบเนี่ยลูกค้าเลือกเนี่ยใช้หัวฉีดแบบเดี่ยวของ ฮาน่า นะครับ ก็เลยทำให้เนี่ย เวลาติดตั้งหัวฉีดแล้วเนี่ย มองไม่เห็นมันจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับ อ่า เดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ติดตั้งแก๊สแล้วนะฮะ แต่มองไม่เห็นด้านในเลยว่ามีการติดตั้ง ตัวนี้คือบริเวณที่อยู่ของหัวฉีดนะครับ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นเป็นกอง อัลต้าสามร้อยหกสิบกองนี้มีหน้าที่ดักน้ำด้วยนะครับผม หม้อต้มอยู่ด้านนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนงานของการติดตั้งชุดแก๊ส เอ ซี Go Fast นะครับ แล้วก็หัวฉีด ฮาน่า อันนี้ตอบสนองทันทีเลยสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เรามีเทคนิคการเจาะหัวฉีดที่ทำให้รถเนี่ยใช้งานเหมือนน้ำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีอาการสะดุด ไม่มีไฟเครื่องโชว์ อัตราเร่งมาเท่าเดิมทุกอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสวิตช์แก๊สหน่อยว่าติดตั้งแก๊สตรงไหน สวิตช์แก๊สตรงไหนนะฮะ อันนี้คือสวิตช์แก๊สของ เอ ซี นะฮะ สแต็ก อ่า ติดตั้งอย่างสวยงาม ด้านขวามองง่ายครับผม แล้วก็ กล่องแก๊สเนี่ยอยู่ในห้องโดยสารนะครับ เพราะว่าป้องกันการเสียจากความร้อนที่อยู่ห้องเครื่องนะครับ เราเก็บไว้ในห้องโดยสารทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ติดตั้งแนวตั้งอย่างถูกวิธีตามคู่มือของ เอ ซี ที่เขากำหนดมาให้นะฮะ ทำให้กล่องเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผม มาดูถังกัน ถังแก๊สเนี่ยนะครับ เราใช้ขนาด ห้าสิบสี่ ลิตรนะฮะ ก็จะพอดีกับตัวหลุมยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยระยะกันชนเนี่ย มากกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วระยะห่างกันชนกับถังนี่มากกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ก็ใช้งานได้ดีไม่มีอะไรนะครับ ถังเนี่ยสีดำสวยงาม วางระนาบถังเนี่ยให้ เป็นระนาบระดับน้ำเดียวกัน ทำให้ลูกลอยเนี่ยใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอาง่ายๆครับเกแก๊สมันไม่รวนละกันนะครับติดแล้วเกแก๊สตรง แล้วก็ถัง อยู่ในลักษณะที่ตรง ขับแล้วไม่มีเสียงดังออดแอดหรือว่าเสียงลูกลอยให้ได้ยินข้างในแน่นอนนะครับ เรายืนยันเพราะว่าเราเน้นมากการติดตั้งแก๊สเนี่ยจะต้องเป็นระเบียบ แล้วก็ถูกต้องต่อการใช้งานนะฮะ อันนี้ถังครับผมดูถัง โอเค หัวเติมดูหัวเติมหน่อย หัวเติมแก๊ส มองไม่เห็นนะฮะ สังเกตดูมองไม่เห็นแต่เติมง่ายแต่มองไม่เห็น เติมสะดวกนะครับเนี่ยเราติดตั้งแบบซ่อนฮะมองไม่เห็นแน่นอน อ่าถ้ายืนเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งแก๊สกับรถรุ่นนี้ทาง ทางเราเนี่ยมีประสบการณ์ Honda ซี อาร์ วี Gen สี่ เครื่อง สองจุดสี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ เราติดตั้งได้นะครับผมอัตราเร่งเหมือนน้ำมันเรามีเทคนิคเฉพาะในการติดตั้งให้รถเนี่ยใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยที่สำคัญคือประหยัดนะครับ สำหรับวันนี้ฝากผลงานไว้ด้วยครับ นัท KYY Performance หรือว่ากิมมันยนต์ขอบคุณครับสวัสดีครับ